นึงเข้าเพจชายนิดนึง
ไม่มี
อะไรไม่ถ่ายเขาบอกไม่ถ่าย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 เขาบอกไม่ถ่ายอย่าไปถ่ายเขาอย่าไปถ่ายเขาบอกไม่ถ่าย
เย็นนรสีร้อยหนึ่งปีแล้ว
ใครนะ
นรสีสลังกุล
อ๋อ
นักฆ่าหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้แต่งตัวหล่อขนาดนี้
ขอบคุณครับ
นักเรียนดูนะ หนึ่ง สอนประจำวิเคราะห์เส้นผมหนึ่งหยักโศกบาง สีผม ปัญหาคืออะไร สีผมหลอกตาความเหี่ยวย่นของผิวหนัง ผมแบบเนี้ยเราสังเกตจริงๆดินักเรียนเป็นเส้นผมที่แนบติดหนังศีรษะ เนาะก็จะเป็นในรูปแบบยากอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เหมือนเดิม ขึ้นสู่ฐานห้าข้อเหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้น เซน เซนเซนนี่เออเฮ้ยไม่รู้เรื่องนะเออ
เป็นผมก็รู้เรื่อง
เห็นข่าวเมื่อวาน
นะ
เห็นข่าวเมื่อวานผมละกลัวเลยครับ
ไม่ต้องกลัวครับ
ข่าวอะไรจัน
อ่าตรงนี้ตรงนี้เราถ่ายเราไม่ถ่ายเลยนะ
เกือบแล้วเกือบไปเช้าอาทิตย์หกเก้าแล้วเมื่อวาน
เซน
หลุดเรื่องหลุดเรื่อง
จัน
โอเคไปทางนู้น
ไม่ค่อยเห็นเลยจัน
ฮะ
ไม่ค่อยเห็นเลย
มืดใช่ไปข้างนี้ได้ จะยืนดูได้นะจะยืนดูได้นะจะยืนดูได้นะ เราจะยืนดูได้ไม่เป็นไรหรือจะเปิดไลฟ์ดูก็ได้ใครจะเปิดไลฟ์ดูก็เปิดไลฟ์ดูเลย เวลาไลฟ์สดลองนักเรียนลองสังเกตดูดิ หายากที่จะที่จะไลฟ์สดในลักษณะเส้นผมที่ยากๆลองสังเกตดูนะ
อ๋อที่ลูกค้าไปตัดผมแล้วไม่ถูกใจโดนแทงดับอ๋อ
ครับ
ข่าวนั้นเลย
ตายทั้งผัวทั้งเมียเลย
นี่ติดตามข่าวสารเหมือนกัน
ก็ทำไมอีกสองเดือนมันก็ยาวแล้ว ถ้าตัดสั้นนิดหน่อยโมโหโกธา
มันแล้วแต่คนเนี่ยนะบางทีบางทีบางที
เนี่ย จะฟ้องโน่นฟ้องนี่อะไรฟ้อง
บางทีบางที
เออไปทั่วหมด
บางทีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกำหนดให้ตายในรูปแบบนี้ไง
ฟุ้งซ่าน
ก็กินไปแล้ว
คนฟุ้งซ่านไง
อารมณ์คนเรานะพูดยาก
อืม เขาตัดให้สั้นหน่อยอีกสองเดือนก็ยาวแล้ว มันก็ไปนอนขังห้องขังตัวเองไว้เลยสองเดือน
ไม่ออกไปไหนอะ
ก็เดี๋ยวผมก็ยาวอย่างเก่า ไม่คิดมาก
นะเหมือนไม่รู้นะ
อืม มันขังตัวเองสองเดือนเนี่ย
อืม
จะยาวกว่าเก่าอีก
นี่เบอร์หนึ่งจุดห้าเนาะนี่เบอร์หนึ่งจุดห้า
ผมใช่ไหมครับ ยาวครับ
อะไรนะ อ่าต่อไปเนี่ย เนี่ยถ้าเราแบ่งผมเราจะรู้ทันทีเลยว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน ส่วนมากถ้าใครลองสังเกตดูนะถ้าเป็นข้างหูเมื่อไหร่อาจารย์จะอย่างนี้ทันทีเลย ทุกครั้งเลยนะที่จะทำแบบเนี้ย เดี๋ยวเช็ดให้ลุงหล่อๆได้ไหม ลองขยับหามุมหาเหลี่ยมดูนะ ในมุมไหนตัวเองที่ตัวเอง ตัวเองไม่ถนัดลองหามุมดู อย่างเงี้ยโดนหลอกตาชัดไหม
ใช่
ชัดมากว่าเนี่ยขาวนี่ดำนะ ชัดมาก จริงตามที่อาจารย์บอกไหมว่าอายุสีผมวัย เนี่ยอย่างเงี้ย วัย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  วัยชราคนแก่จะไม่ค่อยเรื่องเยอะถูกต้องไหมเป้าหมายคือต้องการอยากให้สั้นให้สั้นให้สั้นแค่นั้นจะไม่ค่อยเรื่องเยอะ จะเฉยๆแค่นั้นเองจะไม่มีอะไรมากมายแต่สิ่งที่มันทำงานเรายากนี่คือย้ำนะว่าเรายาก เรายากด้วยสายตาเนี่ยสีเนี่ยทุกอย่างหลอกหมดเลย นี่คือความยากเขา แล้วลุงจะ แล้วอย่างนี้เราจะเราจะเราจะเซตให้เป็นวินเทจได้ไหมเนี่ย
ได้จ้ะ
ฮะ
ได้
ได้ไหม
ได้
แต่ผมด้านหน้าลุงน้อยนะ
ถ้าเทคนิคเราจะทำผมได้
ไล่นะไล่นะ
ตัดผมถ้าแสงสว่างไม่พอนี่ตัดยากมากครับอาจารย์
ยากครับ คือแสงสว่างต้องต้องต้องเยอะต้องเยอะยังไงก็ต้องเยอะเยอะไว้ก่อน
ตัดทรงอะไรครับวันนี้
ตัดรองทรงธรรมดาตัดทรงคนแก่ธรรมดาครับ จริงๆใครที่เข้ามาดูอ่ะถ้าถ้าจับใจความได้นะ สอนลักษณะระบบของการทำงานมากกว่า ที่เวลาที่เวลาอาจารย์สอนอ่ะ อาจารย์สอนเรื่องระบบของการทำงานวิธีแก้ในการทำงานแก้ปัญหาในแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบ อาจารย์ไม่ได้แบบลักษณะของการตัดผมแล้วออกมาให้โชว์ไม่ใช่ตัดไปแล้วแก้ปัญหาไปสอนไปจะเป็นในรูปแบบแบบนี้ของไทศยามนะ ลองสังเกตดูได้ในไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะ แทบจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีลูกค้าที่แบบ perfect ดีๆมาเลยไม่ นอกจากว่าตัดที่ร้านแล้วอยากถ่ายออกมามากกว่าแค่นั้นนะแต่ถ้าเป็นระบบการสอนไม่
ยิ่งดูยิ่งเข้าใจครับ
ขอบคุณครับ
พี่เอก
อะไรนะ กันขอบทำไมนะ เออเนี่ย เนี่ย
ไม่บอกที่
อืม
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่ใต้ใต้นี้
สี่สิบแปดคนดู
ขอบคุณครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะ แต่อาทิตย์นี้เราเราไม่คาดหวังหรอกเมื่อวานนี้ก็เจอฝนเทไปโอ้โห เจอฝนเทไป หนี พอจะให้ทำก็จะหนีนะ เดี๋ยวนี่มาดูนี่มาดู
นี่มารุมๆอ่ะถ้าผมบอกแล้ว ยาแตกกระจายนะ
อะไรอะมาลุมๆคือ
เพิ่งจะหายโควิดมา
อ๋อเหรอไม่เป็นไรครับ
ผมเป็นเอดผมยังไม่พูดเลย
<laughs> โควิดมันเป็นโรคปกติไปแล้วลุง
เกียรติยศหรือเปล่า
แต่ลุงก็รู้เลย
อาทิตย์จันทร์อังคารเป็นสามวัน
เกียรติยศเดี๋ยวไปด้วยกันไง
เหรอ เดี๋ยวนี้มันหายง่าย
เดี๋ยวพุธพฤหัสศุกร์หาย
โอเคครับ
ไปไปซื้อยาเนี่ยร้านคลังยาลูกชายไปซื้อให้
เรียบร้อยนะ ต่อไปเนี่ยทุกคนตายกันส่วนนี้ถูกต้องไหมครับ ใครตายส่วนที่สองยกมือ ตายส่วนที่สองนะส่วนที่สองยกมือนะอ่ะลองดูลองลองลองมาดูช้าๆนี่
ยกมัง
ส่วนที่สองเนี่ยฉีดน้ำนิดๆ เอาฉีดน้ำนิดๆแล้วดูนะอย่างเงี้ยผมบางๆให้ใช้ซี่เนี่ยทีทีวี แต่ถ้าเป็น เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ work เอ่อต้องอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ได้ เออ
คือยังไงอะบางอย่างนี้
ไม่คือถ้าในกรณีที่ผมหนาๆเยอะๆให้ใช้อย่างนี้ได้
ใช้ห่างได้
ใช้ห่างได้แต่ถ้าเป็นในกรณีบางๆเนี่ยเวลาฉีดน้ำเยอะมันไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดีกว่าเนี่ยนะมันจะง่ายกว่าแค่นั้นเพราะว่ามันจะมีอันเล็กที่เป็นสีเทาใช่ป่ะเออนั่นแหละ
ผมบาง
อาจจะดูนี่นะ
ผมตายส่วนนี้เหมือนกันครับ
ฮะ
ส่วนสองเขาก็ตายกัน
ใครตายวะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ไม่ นักเรียนถ้าในบรรดาของการทำงานสี่ส่วนส่วนที่สองเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับตัวอาจารย์เลย
เอาอีกแล้วง่ายอีกแล้ว
ไม่ไม่มันมันขั้นตอนในการทำมันไม่ใช่แบบ ยุ่งยากเหมือนขั้นส่วนที่สามมันไม่เหมือนกับฐานห้าข้อฐานห้าข้อความยากของฐานห้าข้อมีอะไรในในห้าข้อเนี่ยที่รู้สึกว่ายากสุดลบขอบ ไถ ไม่ยากเท่าไหร่การขอบไม่ค่อยยากเท่าไหร่สะบัดสะบัดก็มีความยากเหมือนกันแต่นั้นถ้าในห้าข้อเนี่ยลบขอบยากที่สุดดังนั้นในส่วนที่สองถ้าสำหรับอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่าส่วนที่สองเป็นการทำงานที่ง่ายและเร็วที่สุดดังนั้นเรามาดูกันว่าไอ้ที่ตายไหนใครที่ยกมือบ้างส่วนที่สองตายยกมือ ตายในเรื่องของอะไร
มันไกลนี่จ้า
อ่ากรรไกรเปลี่ยนถูกป่ะตายในเรื่องของอะไรรู้สึก
มือไม่นิ่ง
มือไม่นิ่งมือไม่นิ่งอ่ะใครยกมืออีกตายในตายตายตรงไหนอะไรตาย
อะไรตาย
ไม่รู้
มันไม่สวยจ้ะ
อะไร
ตอนแรกเลยตั้งหวี อ้าเกินไป
อ่ะ
ขอบไม่ได้
อ่ะโอเค มือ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 ไม่นิ่งแต่ตั้งอยู่ถูกไหม เอออ่ะโอเคนะคราวนี้ย้อนกลับไปที่ตอนที่เราลบขอบสอดและปาดจนกว่าสันหวีแนบชิดเราทำเหมือนกันเลยแต่นี่มันเป็นส่วนที่สองมันเป็นส่วนที่สองดูสอดแล้วก็สันหวีแนบชิด สันหวีแนบชิด ยกขึ้นทีละนิดยกขึ้นทีละนิด สี่ได้แล้วก็เช็ด เริ่มต้นจากฐานขึ้นไปแล้วก็เช็ดเห็นไหมให้มากองที่สันหวีนี่มาดูใกล้ๆ เห็นไหมมันก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตอนที่พี่ทำพี่บอกว่ายกสูงเกินไปถูกต้องไหมสมมติว่าการเข้าเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มจากนี้เรายกไปอย่างนี้เราตัด
ใช่
เราต้องยกประมาณไหนครับ
ยกยกเป็นลักษณะนี้ให้มันเชื่อมต่อกันอย่างนี้เนี่ยค่อยๆขยับไปทีนิด
ที่แรกยังมองเส้นไม่ไม่เป็นว่ามันอยู่แนวไหนนะ
เออ เนี่ยอย่างเงี้ยลองเงี้ย
ยกไปเรื่อย
ลองไล่ขึ้นเหมือนกับตอนเราลบขอบเราลบขอบก็อย่างนี้ใช่ป่ะไล่แล้วก็ยกรอยขึ้นยกรอยขึ้นคือคือเป็นลักษณะนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงทำเหมือนตอนลบขอบใหญ่เออแต่เพียงแค่มันเป็นขั้นตอนของการที่
ไปเรื่อย
ตัดใช้กรรไกรแค่นั้นเอง ไม่มีใครบอกให้สโลนะ
สวัสดีครับ แวะหาความรู้ครับ แวะมาดูฟันอาจารย์ด้วย
แวะมาดูฟันกูอีกส้นตีน
อาจารย์ทำฟัน
อ๋ออาจารย์ยีฟันให้เขาดูแล้ว
อาจารย์ทำฟันแล้วยังว่างั้นนะ
ทำแล้ว แนะนำนะถ้าใครทำฟันปลอมนะให้ไปแถวแถวท่าพระจันทร์เอ้ยไม่ใช่ท่าพระจันทร์แถว
เช่าผ้าครับอาจารย์
เออแถวนี่ อะไรวะแถวแถวสนามหลวงที่เรียบเรียบ เรียบแม่น้ำอ่ะ แถวแถว
ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์ใช่ป่ะเออนั่นแถวนั้นแหละ อย่าไปทำคลินิกคลินิกแพง เชื่อไหมอาจารย์ไปมองเขาทำงานอ่ะ
เขาจ้างอาจารย์โปรโมทร้าน
โคตรโคตรอยาก อยากอยากอย่างนี้เลย อยากอยากทำอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากจะเออมีอาชีพเป็นช่างเออเป็นเป็นคนทำฟันปลอมเลยอ่ะจริงๆจริง
รายได้รายได้ดีอาจารย์
รายได้ดีนะ
ไม่ไม่ได้ทำรากฟันเทียมไหม
ไม่ใช่ครับเป็นฟันปลอม
วันไหนมีลูกค้าก็ดัดตีฟันเขา
ฟัน
เดี๋ยวไปเรียนทำฟัน
เนี่ย
โอ้ยนี่ทำแค่เนี้ยเจ็ดพันแปดพันนะเว้ยเออแป๊บเดียวจริง
เดี๋ยวจบนี่แหละไปเรียน รากฟันเทียม ที่หนึ่ง
ผมว่าผมว่าสักคิ้วอะ
นี่เล่าให้ฟังไปทำร้านแรก แม่งใส่เอี้ยม เหมือนคนขายปลาดุกย่าง แล้วอุปกรณ์ อุปกรณ์ประมาณอย่างเงี้ยถ้าเต็มเละๆๆพอไปร้านนึงเออดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยใส่ธรรมดา เฮ้ยมันน่าทำอ่ะอาจารย์คิดว่ากูน่าไปเรียนว่ะ แต่เวลาเวลาฟันปลอมในร้านในร้านหมอฟันจริงๆโอ้โห แค่ใส่ไอเนี้ยที่เรียกว่าเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ยโคตรแพงเลยสองหมื่นกว่าบาท ไม่เกี่ยวกับรากฟันนะไม่เกี่ยวกับรากเทียมนะรากเทียมแพงอยู่แล้ว
นี่ไปติดมุ้งลวดเอา
<laughs>
พอฟันไปไง
อย่าไปเข้าร้านปิดนะท่าพระจันทร์
นั่นเลยรวยโยโย่
ทำไมครับ
เออเอออย่างเงี้ยได้
มีร้านเขาอัดเท่ากระดูกนะ
ไปหาทำฟันรวยๆเลย
อ่ะทับกระดูกคืออะไรอ่ะ
เออ แม่งอุ้มอุ้มเมียมาด้วยไอ้เหี้ย
อัดอัด อัดไว้สำหรับแขวนคอลูกหลาน
คุยภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
อ๋อ
เหมือนเหมือนก็ไข่มุกเลย
มันเป็นคอนเทนต์มันไง
อืม
อืมเขาจะอัดเหมือนไข่มุกเลยสวยมาก
ถ้ามันปกติมันก็คงไม่โยโย่อย่างนี้
มีอยู่ที่หนึ่งท่าพระจันทร์
คุยไม่รู้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
ผมสีนี้จะทำนี่หลายบาทเลยเนี่ย
ไม่ตัด
มันต้องมี มันก็ต้องดังก่อนนะเพราะมีฝีมือ
มาพี่เริ่มเสียวแล้ว
เอาคุยยักษ์นะ
เออคิวยับ
อืม
เอาจอนไฟด้วยไหม
อืม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สาวกินเลยไหม
ส่วนสองใครพอจะเข้าใจบ้างหรือยังรู้สึกว่าปลดปลดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
นะ
หมดแล้วค่ะ
อ่านั่นก็แสดงว่าของพี่ก็ปลดแค่ในเรื่องของการแค่ยกค่อยหวีทีนิดใช่ปะแค่นั้นเองก็นี้
กดวันกดวันนี้พรุ่งนี้วันไหน
ไม่พี่
ไม่
การเอ๊ะเอ๊ะข้างๆอย่างเงี้ยต้องต้องชี้อย่างเงี้ย
โอ้ยพี่เก่งถามเนี่ยเท่ว่าว่ายังไง ยังไงยังไง
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ผมส่งเสียแล้วลูกพี่ผมส่งเสีย
แล้วแล้วอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ จำไว้นะ จำไว้นะเรียน
จานผมเจอ
จับหวีเราจับเหมือนกันถูกต้องไหมครับ เดินหวีเราเดินเหมือนกันถูกต้องไหมครับตอนเราเดินหวีใหญ่ ตอนเราเดินหวีใหญ่ เราเดินแบบนี้ใช่ไหมครับถูกต้องไหมหวีใหญ่เนาะดังนั้นถ้าเป็นกรรไกรก็เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมครับพี่เก่งเคลียร์นะพี่เก่งเคลียร์นะ
พี่เก่งต้องถามว่าพี่เก่งไม่เข้าใจอ่ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะโอเคอ่าต่อไป ด้านบน ด้านบนใครติด พี่แหม่มพี่แหม่มนี่เหรอ
พี่เก่ง
พี่แหม่มพี่แหม่มอ่าดูนะพี่แหม่มจะติดแบบนี้ถูกต้องไหมครับพี่แหม่มจะติด
ผมอยากรู้อะไรหลังอะไรหลังอะไรนะ
นี่สมมติว่าพี่แหม่มตัดเสร็จปุ๊บมันจะมองยากนิดนึงถูกต้องนี่คือ guideline ถูกต้องไหมครับแล้วพี่แหม่มก็อ่าถ้าอาจารย์ขยับมาถูกต้องนิดนึงนะ โอ้โหลุง guideline ลุงก็หายากเลยนะเนี่ย อ่าเห็น guideline ไหมเห็นไหมครับเห็นไหมนี่คือแบบนี้ถูกต้องนะ guideline แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่เห็น guideline นี่ตรงนี้นะองศาตรงนี้
ส่วนนี้ไม่ติด
แต่เดี๋ยวอาจารย์จะขยับไปตรงนี้นะ
ติดนะตอนนี้ ชอบนะเนาะง่ายเลย
guideline จะไม่เห็นถูกต้องไหมดังนั้นเราจะต้อง
พี่ชอบตรงเดียว
ทีละนิด
ลูกขอบ
ทีละนิด
ดีไซน์
ทีละนิด
เนี่ย ลูกขอบจะมีอะไร
ทีละนิด
เออ แต่ทำได้แต่
ทีละนิดครับ
ยังไม่ถึงแล้ว ทำห่าง
ดันมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดดันมาเรื่อยๆ
ต้องเช็คตลอดทำก็เช็คตลอด
ดันมาเรื่อยๆครับ
แล้วส่วนนี้ชอบเลย
พยายามดึงให้มันตึงแต่ไม่ได้ให้ให้ดึงจนเจ็บอ่ะ พี่แหม่มรู้สึกว่าพี่แหม่มก็จะใช้นิ้วโป้งเหมือนอาจารย์เหมือนกันนะที่ที่เป็นลักษณะแบบเอานิ้วโป้งตัดเอานิ้วโป้งเข้าอย่างเงี้ย เอาดูดูดู นี่ปึ๊บเนี่ย แค่นี้องศานิ้วก็ดูองศานิ้ว
พี่
อ่าอีกจะถามอะไรอีก
โอเคนะ สำหรับผมด้านบนนะ
ไอ้เหี้ยเลย
จานในเอฟล่างออกไปแล้วน่ะ
นี่ก็นั่งมือ
ตั้งใจดูอยู่
มองไปแล้วอาจารย์ มองไปแล้ว
ไม่เอฟมันจะมีปัญหาแค่เรื่องของกรรไกรอย่างเดียวของเอฟอ่ะ
อื้อแต่เช้าเป็นเงี้ยแหละ
ตั้งใจดูอยู่ ไม่อื้อตั้งใจไง
โอ้โหบอกตอนเช้ายุ่งดกเยอะดกเยอะไปหมดทั้งขวดแล้ว
ก็ก็ทำตามขั้นตอน
จิตใจจดจ่อไง
ทำแบบตามทำตามขั้นตอนเลยคุณอาจจะเจอผมหยิกที่มันพันนิ้วคุณก็วางกรรไกรให้มันแนบ ให้มันแนบให้มันแนบ แบบนี้นี่ สมมติว่าถ้ารวบมาแล้วมันพันลุงดังลองดูที่ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วหนีบสิไล่ ไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆเช็คต่อ
นั่งแต่เช้าเลยนะครับ
นั่งถอดล่างแล้ว
โอเคไหมแบบนี้
ไม่น่าจะ ทิ้งสมอง
เคลียร์ไหมส่วนที่สาม เคลียร์นะครับ คราวนี้อาจารย์จะสะบัดด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า ข้ามขั้นตอนเพราะว่าผมลูกค้าบางบางครั้งอ่ะ ห้า ห้าเทคนิคที่เราใช้อ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราไว้ที่ดีๆบวกกับเส้นผมที่มีความหนาบ้างไม่หนาบ้างเราสามารถจบงานที่เบอร์หนึ่งได้ บางครั้งถ้าสมมติอาจารย์อันนี้บอกว่าอาจารย์ข้ามขั้นตอนดังนั้นการข้ามขั้นตอนเสร็จปุ๊บเราทำเหมือนเดิมแล้วจังหวะที่เราไล่ไล่ขึ้นมันจะสะบัดขึ้นกับเบอร์หนึ่งเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นถ้ามันไม่แตกต่างกับ freehand หรอกเห็นไหมถ้าเราใช้ freehand จริงๆเราไม่ได้ใช้เบอร์อะไรเลยเราใช้วิธีการสะบัดอย่างเดียว แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า สะบัดจนเป็น หนึ่งจุดห้า ได้ไหมก็ได้หรือจะใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียวสะบัดเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเป็นเป็นจนถึงเบอร์ หนึ่งจุดห้า ได้ไหมได้หมดมันมาจากการสะบัดทั้งหมดอ่าโอเค จะดูยากนิดนึงถูกต้องไหม
จานต้องช้า
ช้าไม่ได้เนี่ย
จะทำไม่ได้
ช้าไม่ได้เนี่ย
ทำไม่ได้
ช้าแหว่งเลย
แต่ประเด็นคืออะไรให้แบ่งครึ่งเนาะนี่ให้แบ่งครึ่งนี่เห็นไหมมุมนี้เวลาสะบัดก็ใช้ฝั่งนี้ฝั่งล่างเห็นนะฝั่งนี้ใช้ฝั่งขวาเห็นนะในการสะบัดก็แยกหน้ามันแล้วก็คนที่จะเป็นปัญหาก็คือจะเป็นลักษณะเนี้ยอ่ะดูนะ เห็นป่ะเวลาซ้อมก็อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นป่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ซ้อมข้อมืออย่างนี้เออ ตรงนี้ไม่ต้อง ศูนย์จุดห้า ไม่ต้องเอาแค่ตึงผม นักเรียนครับสมมติถ้าในกรณีที่เราจะจบงานด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า ตรง ศูนย์จุดห้า ช่วงโค้งไม่ต้องทำ เพราะบางทีการเข้าโค้งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เมื่อเข้าบนหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วมันสั้นอยู่แล้วถูกต้องไหมมันก็จะกลายเป็นขาวๆเลยบางคนมีเนื้อบริเวณตรงนี้ก็ยิ่งขาวมันแหว่งดังนั้นเอาแค่ จอน เอาแค่ตรงจอนพอ ไม่ต้องไล่ไปเยอะ ทำไมนะผมผมเมื่ออ่าพี่ชวนบอกว่าผมตกหน้าก็ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เออมึงเชื่อเถอะแต่ถามว่าเวลาเราไปอยู่ในร้านดีๆแล้วเราไม่เจอแบบนี้ซองจริงเราจะไม่เจออะไรที่มัน ที่ที่แบบไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนมันจะเจอดีกว่านี้เข้าใจความหมายไหม
ก็มาเป็นผมด้วยไงประเด็นอ่ะ
จะขำหน่อยเลย
คนอื่นก็อยู่ข้างในคน
ลูกค้าเอาผ้าพันคอมาดึงของไอ้ซองออกม้วนยาวนะนึกว่ากระดาษทิชชู่ ดึงไม่ออกพออ่ะมันก็เสียของนะอาจารย์ก็ดึงดึงต่อราคาที่กูก็เช็คกันมา เสียดายของ ไม่จริงๆเราเจอจำไม่เถอะทุกอย่างที่เจอเนี่ยเวลาเราปีร้านจริงๆอ่ะเราไม่เจอนะนักเรียน
เนี่ยถ้าผมเจอผมผมไล่ออกจากร้านแล้วนะร้านผมอะ
ไม่แต่ถ้าเราปีร้านจริงๆคนแบบนี้ก็ไม่มีไงเข้าใจป่ะเนี่ยเป็นอะไรที่ฝึกจริงๆ
ยิกให้ไปตัดร้านก๋วยเตี๋ยวอาจารย์
อะไรนะ
ยิกให้ไปตัดผมร้านก๋วยเตี๋ยวดิ
ไม่หรอกจริงเจอฝึกไว้เยอะๆเจอเรายังไงเราก็ต้องเจอหลีกเลี่ยงไม่ได้
ผมตกใส่หน้าก็ไม่ได้ ตัดอยู่ แล้วผมมันตกใส่หน้า แม่งสีหน้า
ตัดอ่าเอ้ย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากปทุม
สี่ห้าเดี๋ยวไปหยิบไป
สวัสดีครับ
เปิดทำลิ้นมานี่เลย
พี่ทองพูน
อะไรนะ
มา
พี่ทองพูน
อ๋อพี่ทองพูนทองพูนเป็นยังไงบ้าง
บอกเลยตัดว่า
นี่ทองพูนเป็นไงบ้างคุยกันหน่อย
ตบ เยี่ยมไม่ตัด
เป็นยังไงบ้าง โอเคนะลูกนะ
พี่ชวนพี่ชวนบอก
อ่ะ
พี่ตัดต่อ
เอาผ้าคลุมออกเปียก
เองไปได้มาเองไหวไหม
อ่ะ
พิมพ์มาเมื่อกี้
เออโอเคครับนั่งครับโฟจากการเคลูกค้า ใช่อาจารย์ อะไรเนี่ย ตอนเรียนเจอ เจออะไรยากๆพอมาเป็นช่างแล้วเจออะไรจะง่ายๆหมดเลย สบายดีครับอันนี้ใครวะอ๋อไอ ซัมซัมซัม จริงๆสิ่งที่เราเจอมันมันมันยากนะในมุมมองของอาจารย์ยากซองเวลาซองที่เวลาไปตัดออกหน่วยกับแม่ถ้าในกรณีที่เป็นโรงเรียนเป็นเก้าอี้สีน้ำเงินในการทำงานเรารู้สึกยังไงมั่ง
ยากอะมันไม่มีกระจก
ไม่มีกระจกมองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะนั่นคือความยาก แต่แต่ถ้าเป็นลักษณะงั้นคนคือคนตั้งใจมาตัดเลยแหละแต่ถ้าพอเรามาเป็นชมรมของเราเนี่ยคนมันจะมีความคาดหวังเล็กๆเสียตังค์สี่สิบบาทยี่สิบบาทแต่เขาจะมีความคาดหวังนิดๆอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปออกหน่วยทุกคนจะรู้ว่าที่นี่คือนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันจะมาบริการตัดผมฟรีจริงๆเลยอย่างเงี้ยดังนั้นคำว่าคาดหวังจะไม่ค่อยมีแต่ของเราที่มันเป็นชมรมเนี่ย มันมี
เมื่อวานเจอสี่สิบบาทไล่เก็บเลย
อ้าวเราต้องไล่ป่ะเราก็ต้องไล่
ผมว่าไม่ชวนเลยทีนี้
อ้าวแล้วถ้ามึงไม่ไปไล่เราไม่ฝึกไล่ไอ้บ้าไล่ไปเลยเวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยพยายาม
ไม่น่าจะมาอีก
เพราะว่าเรากำลังเรียนอยู่ถูกต้องไหม
เอาเย็นเย็น
แต่การเรียนของเราเนี่ยถามว่าอาจารย์สอนไหมอ่ะเฮ้ยเฟดกูลองเฟดแบบที่ที่อาจารย์ทำนี่ไล่วิธีนี้ทีนี้แล้วเก็บรายละเอียดเอานะอย่าพยายามหนีถ้าเราหนีแล้วเดี๋ยวเราจะเจอปัญหาอะไรที่มันมันมันไปต่อไม่ได้ สวัสดีครับปุ๊บเดี๋ยววันนี้น่าจะส่งของให้นะ โอเคไปแล้วแหละวันนี้ไม่มีอะไรมากมายอ่ะก่อนไปถามก่อนได้อะไรจากหัวนี้
การขึ้นทรงหาห้าข้อ การเก็บรายละเอียด
ก็บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องค่าข้อถูกต้องไหม
ก็การวางหวี
เออพี่เก่งล่ะ พี่เก่งเข้าใจในสิ่งที่พี่เก่งถามชัดปะ ชัดนะไม่หรอกบางสิ่งบางอย่างบางทีเราทำไปเราเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันก็เหมือนกันนี่หว่าเข้าใจความหมายว่าจริงๆมันเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรที่แตกต่างเลยนะ แต่เพียงแค่ สิ่งที่มันแตกต่างคือตัวคนเช่นผมจำไว้พวกนี้จะเป็นข้อแตกต่าง ไปแล้วครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะไปแล้วสำหรับไลฟ์สดวันนี้บ๊ายบายครับ
วันไหนมา